จิ้มไปแล้วชิ้นหนึ่ง มันเกิดแบบอยากกินอะไรต่อขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำอาหารฝรั่งที่มีชื่อว่าตาปัสแบบง่ายๆ เป็นอาหารฝรั่งฝั่งยุโรปลาตินอเมริกัน และอาหารมื้อง่ายๆที่คนดัตช์ทานในแต่ละวัน รู้กันพอขำๆค่ะ
วันนี้เราจะไปทานอาหารฝรั่งกันนะคะ หรือว่าอาหารพวกลาตินอเมริกันนะคะ ที่จะให้ชมนะคะก็คือที่หลายๆคนเคยได้ยินคำว่าตาปัสนะคะ ตาปัส ที่เราจะใส่ถ้วยเล็กๆๆๆเรียงไว้ ถ้าเกิดเรามาต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราไปเที่ยวสเปนหรือเนเธอร์แลนด์หรือที่ไหนก็แล้วแต่ หรือว่าร้านอาหารที่ขึ้นชื่อว่าอาหารตาปัสนะคะ ซึ่งเขาจะจัดใส่จานแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะของจานแบบนี้นะคะ นี่คล้ายๆไส้กรอกแบบนี้ค่ะ แต่เป็นแบบแห้งๆนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกแบบนี้เชื้อรารอบๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ที่เป็นชีสก้อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้อุ้ยเหมือนน้ำพริกปลาทูบ้านเราเลยเนี่ยดูน่ากินใช่ค่ะมะกอกก็อาจจะมีพวกสมุนไพรใส่ร่วมเข้าไปด้วยนะคะ มีสิ่งที่ขาดไม่ได้จะกินร่วมกันเลยก็คือขนมปังบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีแบบนี้ค่ะ ขนมปังแผ่นกรอบบ้านเรานี่แหละ ส่วนของเนื้อสัตว์หรือว่าไส้กรอกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะเนี่ย เหมือนคล้ายๆไส้กรอกแต่แข็งมากๆ แล้วก็ชิ้นเล็กๆ เขาก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แค่พอคำ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยคือแข็งมากเลยอันนี้เนื้อเขาจะดูแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเห็นไหมข้างนอกนี่สีขาวเนี่ย เขากินแบบนี้นะคะ เขาจะไม่เอาไปทำสุกอีกแล้วนะ ซึ่งตัวเองบางทีก็ไม่ค่อยกล้ากินเหมือนกันนะคะ คือไม่ใช่อาหารของคนดัตช์นะคะ เป็นสไตล์ของลาตินอเมริกันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเนาะ จะเป็นมะกอกนี่นะ ถ้าเราไปเที่ยวสเปนเนี่ยจะมีมาเป็นออเดิร์ฟเหมือนของว่างที่บ้านเรามีถั่วลิสงมาเลยค่ะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะมีหลายชนิดมากๆเลยค่ะคล้ายน้ำพริกบ้านเราอ่ะเหมือนน้ำพริกอ่องเลยนะ ดูๆไปแล้วอ่ะส่วนประกอบของมะเขือเทศเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นไส้กรอกที่ข้างนอกแห้งๆแล้วขึ้นเชื้อราแบบนี้ แล้วก็จะมีหลายชนิดมากๆเลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะมีชีสนะคะ ชีสจะรวมอยู่ด้วย แล้วก็ไส้กรอกที่บอกเมื่อกี้ลูกเล็กๆลูกใหญ่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นตับเป็นอะไรก็จะหั่นสไลด์ แล้วก็ขนมปังกรอบแบบนี้ แล้วก็จะมีขนมปังฝรั่งเศสยาวหั่นชิ้น เริ่มต้นเลยนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้วางไว้ ให้เรานะคะ อย่าคิดว่าเขาเอาไว้ให้เราจิ้มฟันนะ เขาเอาไว้ให้เราจิ้มอาหารนะคะ มาถึงปุ๊บเราก็จะเริ่มนี่ค่ะ หยิบมาแต่ละคนอันนึง ใช้เสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งเนาะ เนี่ยจิ้มของตัวเองมา ดูซิว่าจะชิมยังไง จะทานกันยังไงนะคะ จิ้มไปแล้วชิ้นหนึ่ง มันเกิดแบบอยากกินอะไรต่อขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะ เราก็อยากจะได้กินข้าวเนาะ กับแกงราดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีสักมื้อหนึ่งที่เราจะผิดแผกออกไป เพราะว่าเราก็อยากชิมอาหารของประเทศอื่นๆบ้างนะ นี่ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะเอาขนมปังแบบนี้มาตักตรงนี้ค่ะ วางเข้าไปด้านบนเนี่ยนะคะเนี่ย แค่นี้ค่ะ ก็จะมีชีสอื่นๆอีก หรือว่าจะมีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวเนี่ยค่ะทำเองก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยทำเองค่ะ เขาจะซื้อมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเนี่ยตักใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ นี่มันจะเป็นรสกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปก่อน เนี่ยค่ะ แบบนี้เอาขนมปังเงี้ยใส่ปาก เดี๋ยวจะฟังเสียงเคี้ยวดูนะคะ แล้วก็ ใช้ได้เหมือนขนมปังกระเทียมเลย
ตัวที่เหมือนน้ำพริกนี่มีมากมายหลายแบบมากค่ะ ชิมอาหารยุโรปลาตินไปแล้วเรามาต่อฝั่งฮอลแลนด์เลยค่ะ
ส่วนประกอบมากมายที่อยู่ในบ้านคนดัตช์นะคะ ประจำติดครัวเลยก็จะมีมายองเนสที่ฝาเปิดเนี่ยนะคะ อย่างนี้ ที่แล้วก็นี่ซอสมะเขือเทศ คนเนเธอร์แลนด์จะไม่ทานมันฝรั่งกับซอสมะเขือเทศนะเขาจะใช้ fish sauce นะคะซอสหรือว่าซอสสำหรับมันฝรั่ง แล้วก็จะมีมากมายหลายแบบเลยนะคะนี่
ซอสจะมีเยอะแยะมากมายค่ะ อาจจะมีผสมสมุนไพรเข้าไปด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นครีมกระเทียมค่ะ ทานแล้วหอมดี ตัวนี้จะทานกับ frikandel นะคะ เป็นไส้กรอกชนิดหนึ่ง นิยมทานกับซอสชนิดนี้ ตัวนี้จะเรียกว่าซัมบอค่ะ เป็นที่นิยมทานกันมากในฮอลแลนด์
ขาดไม่ได้นะคะที่เนเธอร์แลนด์ก็คือจะต้องมีมะเขือเทศ เขาจะนิยมทานกับพวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะแตงกวาแตงกวาที่นี่นะคะ จะลูกยาว อันนี้คือถูกตัดไปแล้วนะคะ จะไม่เหมือนแตงกวาบ้านเรา ถ้าเกิดแตงกวาบ้านเราลูกเล็กๆแบบนั้นนะจะไม่นิยมทานที่นี่นะคะ
ถ้าผักเป็นลูกเล็กๆ เขาจะทำเป็นค็อกเทลค่ะ เหมือนแครอทเหมือนกัน ไว้ทานเล่นเด็กๆชอบมาก
สิ่งที่จะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ตัวนี้ค่ะสำหรับกินกับอะโวคาโดก็ผ่าอะโวคาโด เสร็จแล้วก็เอาครีมเนี้ยใส่ไปตรงกลาง แล้วทีเนี้ยเขาจะมีกุ้งชนิดพิเศษตัวเล็กๆ นุ่มๆนะเขาทำมาแล้วเรียบร้อยอยู่ในน้ำมัน เราก็จะเอากุ้งนั้นมาโรยด้านบนอีกทีหนึ่งแล้วก็ตักกินแบบนั้นนะคะอร่อยมากแต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ
ตั้งกระทะ เอาหมูสามชั้นวาง ไข่ลง เนยลง แฮมลง ใส่ขนมปัง แล้วก็หมุนเกลือกับพริกไทยใส่ นั่นคือความเผ็ดกับความเค็มของเขา กระปุกเกลือกับพริกไทยจะคู่กันตลอดเวลา
เขาจะมีประจำบ้านแบบนี้เพราะว่าเขาจะใช้กันทุกวันในตอนเช้ากินกับแฮมกับขนมปัง เป็นครัวซองนะคะ เป็นครัวซองเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะปาดตรงกลางแบบนี้ค่ะ ปาดออกมาอย่างเงี้ยนะคะ พอปาดออกมาเสร็จแล้วปุ๊บนะคะเขาก็จะเอาแฮมตัวนี้ใส่ลงไปตรงกลางเอาซอสพวกนี้บีบลงไปแล้วแต่ชอบว่าใครจะเอาซอสมะเขือเทศ ใครจะเอาซอสเผ็ด ใครจะใส่ซัมบออย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไป เขาก็จะใช้ชีสแผ่นแบบนี้ใส่ลงไปในขนมปังอีกทีหนึ่งมื้อก็จะมี แฮม ชีสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสตามที่เขาชอบแล้วก็ขนมปังแผ่นสี่เหลี่ยมก็ได้หรือว่า ตัวครัวซองก็ได้นะคะ แล้วส่วนตัวนี้ชีสเนี่ยนะคะชีสตัวนี้เราจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามัน 48 บวก 48 บวกเนี่ยหมายความว่าเป็นชีสที่แก่แล้วนะคะเป็นชีสที่เก็บไว้นานมากแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาแพงกว่าชีสอ่อนชีสอ่อนเราสังเกตได้จากเช่นมอสซาเรลล่าชีสนะคะหรือชีสลูกกลมๆที่เขาใส่กับสลัดเราจะเห็นในห้างขายอยู่ในน้ำนะคะ อันนั้นคือชีสอ่อน ชีสที่เพิ่งผลิตขึ้นมาได้และยังไม่ได้หมักไว้นานนะคะราคาก็จะค่อนข้างถูกกว่าชีสแก่นิดนึง คืออันนี้เป็นชีสสำหรับโรยพิซซ่า สปาเกตตี้พาสต้านะคะก็จะซื้อสำเร็จมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่จะใช้กับขนมปังเขาก็จะซื้อเป็นแผ่นแบบนี้มาค่ะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมาเลยเขาจะสไลด์มาแล้วหรือจะสไลด์เองก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะ ส่วนขนมปังครัวซองอาจจะมีเป็นชิ้นแล้วก็เป็นแพ็คอย่างเงี้ยขายเนี่ยคืออาหารเช้าของคนเนเธอร์แลนด์นะคะพวกขนมกรุบกริบกรอบๆทั้งหลายเนี่ยก็จะมาถุงแบบนี้ค่ะเขาก็จะมาเปิดแล้วก็ใส่จาน แบบเมื่อกี้เลยค่ะแล้วก็ จะมีสิ่งแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือดูนี่นะคะ Stroopwafel Stroopwafel เนี่ยเป็นขนมชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงในฮอลแลนด์เลยนะคะเป็นขนมที่เก่าแก่หรือเขาเรียกว่าเป็นคุกกี้ก็ได้เนาะเป็นขนมปังกรอบคุกกี้กลมๆถ้าใครมาเนเธอร์แลนด์แล้วจะต้องลองชิมนะคะในรอตเตอร์ดัมตรงทางเดินสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีร้านหนึ่งที่ขายอยู่นะคะเห็นมา10 ปีแล้วเขาก็ยังขายดีเหมือนเดิมค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะต่อคิวกันยาวเลยนะคะร้านเล็กๆก็จะเหมือนเป็นรถพ่วงอะค่ะแล้วเขาจะไปจอดแล้วก็จะขายตรงนั้นแต่จะไม่ได้เป็นร้านแบบ ร้านใหญ่ๆที่ตั้งขึ้นนะคะส่วนร้านเนี่ย market ทั่วไปหรือร้านขายขนมทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีพวกนี้ขายแต่ว่าความอร่อยสู้สดไม่ได้ค่ะอย่างเช่นตลาดนัดเนี่ยบางที่เนี่ยเขาจะมีเจ้าเก่าแก่มาขายเวลาเราไปเดินตลาดนัดอ่ะเราก็ไปซื้อเขาทานก็ได้แต่ว่าราคาก็จะบอกเลยว่าจะสูงกว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เหมือนขนมบ้านเราแหละที่ทำสำเร็จมาเนาะมันก็คงจะไม่สดไม่อร่อยเหมือนที่เขา ทำใหม่ๆร้อนๆออกมาจากเตาจะมาดูนี่ไอตัวนี้นี่เห็นไหมคะเนี่ยมาจากสเปนนะคะดูไส้กรอกเนี่ยแล้วเขากินแบบนี้เลยนะคะเมื่อกี้เพิ่งหั่นไปดูข้างนอกสีขาวเป็นเชื้อราเลยนะคะ ส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วเขาทานแบบนี้เลยนะคะซึ่งบางครั้งตัวเองก็ไม่กล้าทานเหมือนกันแล้วก็ส่วนตัวนี้ค่ะนี่ก็มาจากสเปนเหมือนกันเนาะพวกลาตินอเมริกันนะเขาชอบทานไส้กรอกเล็กๆเส้นใหญ่ๆแล้วก็แข็งๆแบบนี้ค่ะเนี่ย ยิ่งแขวนอยู่สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยแพงทุกที่เลยนะคะเป็นเส้นเล็กแบบนี้แข็งๆเนี่ยจะไม่ได้ทอดอีกแล้วอะค่ะ เขาตัดออกมาแล้วก็ทานเลยผักต่างๆเขาก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะก็จะใส่เขียงไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็เอามีดวางไว้มีดตัดวางไว้แบบนี้ค่ะ นี่เลย หั่นแตงกวาไว้ มะเขือเทศวางไว้ แล้วใครจะทานก็ทานเลย แล้วเกิดไส้กรอกเนี่ยเขาก็จะวางไว้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่พอเนี่ยก็มาตัดเอา เนี่ยค่ะ คือสไตล์เขาเลยนะ เนี่ยนี่คืออาหารฝรั่งในแต่ละวัน ซึ่งบางทีเราคิดว่า เขาอะทานของง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวโตอย่างไม่น่าเชื่อ อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินข้าวกันแล้วอาหารเรารสจัด พวกเราก็เลยตัวเล็กเนาะ แล้วก็เรื่องของอากาศด้วยค่ะ อากาศบ้านเราเมืองร้อน คนก็จะโตช้า บ้านเขานะ อากาศมันหนาว คนกินนิดๆหน่อยๆ กินเนื้อสัตว์ กินเนย เพราะว่ามันจำเป็น เพราะว่าอากาศหนาวๆมากๆเนี่ย เขาจะไปกินอาหารแบบอื่นไม่ได้ เขาต้องกินอาหารที่มันมีพลังงานช่วยให้เขาต่อต้านกับความหนาวได้นะคะ ก็ถ้าใครจัดเยอะขนาดเนี้ยแสดงว่าวันนั้นมีงาน เพราะว่าถ้าเกิดธรรมดาแล้วเขาจะไม่มาวางเยอะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องซัมบอนิดนึง เอ๊ะ ทำไมซัมบอทำไมต้องมีอยู่คู่กับเรือนคนดัตช์ เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ไม่ใช่มีแต่คนดัตช์อย่างเดียวที่เยอะมากๆ เนเธอร์แลนด์เนี่ยมีประเทศหนึ่งที่เราเรียกว่าสุรินาม ประเทศสุรินามเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเนเธอร์แลนด์ เหมือนกับอินโดนีเซียเลยค่ะ ทำไมเนเธอร์แลนด์ถึงรู้จักการใช้สมุนไพรเยอะมากๆ เพราะเขารู้มาจาก อินโดนีเซีย เพราะว่าอินโดนีเซียเป็นเมืองขึ้นเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรต่างๆที่เขานำเข้ามาทางเรือเนี่ย มันก็เลยแพร่กระจายและรู้จักกันแพร่หลายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ แล้วสุรินามเนี่ยนะคะ เต็มประเทศเนเธอร์แลนด์เลย อินโดนีเซียก็เยอะมากๆ ความที่เขาเป็นเมืองขึ้นกันแล้วข้อสำคัญนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยรู้จุดนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเนเธอร์แลนด์ค้ามนุษย์นะคะ เช่นสุรินามเนี่ยเป็นเมืองขึ้นเขานะคะ เขาก็จับสุรินามเนี่ยไปขายให้ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นเพื่อใช้แรงงาน
เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมานานมากแล้วนะคะ แค่เล่าให้ฟัง
คนสุรินามเต็มประเทศเลยค่ะ จนมีภาพหนึ่งเกิดขึ้นมาจากหนังสือพิมพ์นะ พวกคนตัวที่ผิวคล้ำหน่อยนะ เขาก็จะเห็นคนขาวเดินมา เขาก็จะถามว่า Waar komt u vandaan ซึ่งมันแปลว่า คุณมาจากประเทศไหนเหรอ <laughs> มันกลับกันเลยค่ะ อีกหน่อยประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะมีแต่คนที่ผิวสีน้ำตาล แล้วก็ผมหยิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผิวคล้ำหน่อยจะไม่มีคนผิวขาวอีกต่อไป เฉพาะในรอตเตอร์ดัมนะคะ มีทั้งหมด 176 สัญชาตินะคะ ที่อาศัยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้
ซัมบอคือพริกตำชนิดหนึ่งที่รสชาติออกเปรี้ยว
ใส่ในขนมปังเนี่ยเนาะ เนี่ยเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะไรบ้านเราอย่างเงี้ยเนาะ ที่เราชอบกินกันน่ะ ชิ้นสามเหลี่ยมใช่ไหม นั่นแหละ อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใส่ชีสตัวนี้เข้าไป แล้วชีสเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน จะเอาแบบเผ็ด หรือว่าจะเอาแบบธรรมดา มีด้วยนะคะ มีทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ เอาใจคนกินเผ็ดมากๆเลย ก็จะนิยมวางในเขียงแบบนี้เลย หั่นขนมปังยาวหรือขนมปังฝรั่งเศส แล้วก็สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะผ่ากลางแบบนี้ค่ะ ผ่ากลางแบบนี้เนาะ เนี่ย ผ่าออกนะคะ แล้วก็จะเอาแฮมอย่างเงี้ยมาใส่ เอาแฮมอย่างเงี้ยมาใส่นะคะ เอาแฮมอย่างเงี้ยมาใส่ คือตัวเองไม่ทานนะคะ แต่จะให้ดูเฉยๆ แล้วก็เอาชีสอย่างเงี้ยมาใส่ ใส่ลงไปตรงกลางอะนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอามะเขือเทศอย่างเงี้ยใส่ลงไป เอาเนี้ยใส่ลงไป แล้วก็เอาซอสที่เขาชอบพวกเนี้ยค่ะ ถ้าใครชอบซัมบอลเผ็ดๆ พวกเนี้ยเขาก็จะใส่ลงไป ซอสมะเขือเทศก็จะใส่ลงไป แบบนี้เลยค่ะ นี่คือชีวิตของคนจนๆ ไม่ต้องรวยเลยนะคะ ทุกคนคุณภาพชีวิตเนี่ยคือเท่ากันหมดจริงๆนะคะ อาหารเขาจะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คือจะไม่ยุ่งยากจะง่ายแต่ว่าหลายชนิด ความเป็นจริงแล้วในครัวเรือนเขาทานประมาณนี้แค่นี้จริงๆค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้สำหรับค็อกเทลเนี่ยนะคะ เวลาเขามีงานเลี้ยงเนี่ยเขาจะจัดใส่ แล้วก็นิยมที่จะใส่เขียงแบบนี้วางเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไส้กรอกเอาไม้จิ้มเนี่ยวาง แล้วก็เอาตัวนี้ถ้าใครไม่พอก็หั่นเพิ่มได้เลย สำหรับคนไม่ขี้เหนียวนะคะ แต่ถ้าคนขี้เหนียวเนี่ยเขาจะหั่นเป็นชิ้นแล้วใส่ถาดมา แล้วเขาก็เดินหาคุณเลยนะคะ ไปบ้านเขาเนี่ยไม่มีโต๊ะอาหารไม่มีเลี้ยงอาหาร เอาเก้าอี้นั่งให้เรารอบๆเนี้ยค่ะ แล้วเขาจะถือจานแตงกวาถือจานชีสอย่างเงี้ยค่ะ เอามาให้เราจิ้มทีละ แล้วเขาก็เดินรอบวงเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเก็บนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้เลยสำหรับบ้านที่ไม่ขี้เหนียวนะคะ ก็จะมีแบบนี้ใส่จานวางไว้แล้วหั่นไว้เยอะๆ แล้วก็ใส่จานใหญ่ๆไว้เลยเนี่ย ลองดูนะคะ หลายคนบอกว่าโอ๊ยทานไม่ได้หรอกอะไรขนมปังทั้งวันเลย ลองให้คิดถึงไทยเราอะนะคะ เราไปที่ไหนๆเราก็โอ๊ยพาสต้าที่นี่อร่อย โอ๊ยอาหารอิตาเลียนที่นี่อร่อย โอ้โหอาหารสเปนก็อร่อย มันต้องมีมื้อหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เป็นอาหารดั้งเดิม ตั้งแต่ที่เราเกิดมากินฝรั่งก็เหมือนกันค่ะ เวลาเขาไปเที่ยวประเทศไทย เขาก็อยากชิมไปหมดผัดไทยแกงเขียวหวาน อะไรต่างๆของพื้นเมืองแต่สุดท้ายเนี่ย มื้อหนึ่งของเขาอ่ะ ขอให้เขาได้กินอาหารบ้านเขาสักมื้อหนึ่ง เขาก็จะอยู่ท้องแล้วก็มีแรงที่จะเดินต่อ หลังจากที่เราชิมตาปัสไปแล้วเนาะ ครีมอันนี้ใช้ได้ทีเดียว รสชาติดี เราเป็นคนไทยแล้วก็ทำอาหารไทยเราทานได้ก็แสดงว่าพวกคุณก็ทานได้นี่นะ ท่านหลายๆท่านที่เป็นคนไทยไปเที่ยวสเปนน่าจะถูกใจ เพราะว่าถ้าไปเจอแหล่งอาหารทะเลอย่างเช่นบาร์เซโลนาเนี่ย จะมีอาหารทะเลแล้วก็ร้านอร่อยๆ แล้วก็อาหารรสชาติเหมือนคนไทยเลยค่ะ เช่นปลาทำเผ็ดๆอย่างเงี้ย แหมเหมือนชูชีปลาบ้านเราจริงๆ วันนั้นไปเที่ยวบาร์เซโลนา ก็เข้าไปร้านอาหารพูดอังกฤษก็ไม่ได้เอายังไงกันดี ก็เมนูมาก็จิ้มจิ้มไปเห็นมันน่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาอู้อร่อยจริงๆเลยค่ะ เหมือนชูชีเลย แล้วเขาก็มีข้าวด้วย เราก็สั่งข้าวได้เลยเหมือนกัน คือเม็ดข้าวของอิตาลีหรือว่าสเปนเนี่ยค่อนข้างใหญ่นิดนึงแล้วก็ค่อนข้างแข็งข้อสำคัญคือนะคะ ฝรั่งทานช้อนตักข้าวไม่เป็นนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าทำไมจะต้องไปเอาช้อนตักข้าวกินเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้แต่ส้อมเนี่ย ตักข้าวกินเพราะว่าเขาใช้ส้อมเนี่ยจิ้มของทานแบบนี้ หลายคนก็จะบอกว่าอุ้ยมันจะไม่ยากอะไรก็แค่หยิบช้อนขึ้นมาแล้วก็ตักกินมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเหมือนเราเกิดมาในประเทศไทย เราก็ใช้ช้อนตักข้าวกิน ส่วนฝรั่งอ่ะเขาเกิดมาปุ๊บเขาก็ใช้ส้อมจิ้มของกินส่วน ช้อนเนี่ยเขาไว้ตักซุปอย่างเดียวค่ะ ใครยกช้อนไปให้เขาเนี่ยเขาจะบอกกันทีเลยว่าอุ้ยช้อนไว้สำหรับตักซุปนะยกเว้นคนที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยนะคะงงเลยว่าทำไมเขาถึงใช้แต่ส้อมแล้วเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณจะไม่ลำบากโดยการใช้ส้อมทานเนี่ย ก็ดีนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ได้ดูเราแปลกๆแต่ถ้าโอ๊ยฉันไม่สนใจหรอกฉันเอาท้องฉันไว้ก่อน ทานไปเลยค่ะแบบที่เราต้องการไม่มีใครสนใจรู้กันด้วยอินเทอร์เน็ตหมดแล้วค่ะเขารู้ละว่าประเพณีแต่ละที่นะมันเป็นอย่างไรเขาจะไม่ได้หัวโบราณเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วหลายๆท่านก็คงจะทราบบ้างแล้วนะคะว่า สไตล์ของฝรั่งเขาเป็นอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรเขาทานอะไรกันในแต่ละวันทำไมเขาตัวโตจังทำไมเขากินอะไรกันเหรอมันเป็นเรื่องของอากาศด้วยค่ะแล้วก็อาหารเข้าไปทำให้เขาโตขึ้นเร็ว อากาศที่เย็นทำให้เขาโตเร็วอย่างอากาศร้อนก็ทำให้คนไทยตัวเล็กโซนเอเชียก็จะตัวเล็กมันเป็นเรื่องธรรมดารบกวนฝากกดไลค์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเวลาไปทานอาหารตาปัสต่อเลยค่ะ แหมอยากจะให้ทานด้วยกันจริงๆเลย นี่คือบ้านเราเป็นบ้านที่แบบจนๆเลยนะคะแบบพูดได้เลยว่าเราไม่รวยเลยเราจนๆเลยค่ะเนี่ยดู ของคนดัตช์ค่ะแล้วเป็นทุกบ้านเขาจะเก็บอย่างเงี้ยไว้ไม่รู้ว่าเขากลัวอดตายอะไรกันอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะเนี่ย มีทั้งหมด 3-4 ชั้นนะคะก็เต็มทุกชั้นเนี่ยค่ะเขาจะเก็บซอสไว้แบบสารพัดชนิดแบบนี้จริงๆเลยค่ะ คือบ้านเราเนี่ยขวดเดียวก็พอแล้วเนาะอย่างเก่งเราก็มายองเนสอันนึงแล้วก็ซอสมะเขือเทศอันนึง คือความที่เขากินขนมปังอะค่ะ เขาก็จะแบบมีพวกซอสพวกเนี้ยเยอะมากคนเนเธอร์แลนด์น่ะจะเป็นแบบเนี้ยทุกบ้านเลยค่ะทุกบ้านจริงๆ นี่คืออาหารฝรั่ง และนี่คือตาปัสสไตล์สเปนนะคะ ใครไปใครมาก็จะเอาเนี้ยละค่ะให้ทานเพราะว่า หาง่ายดีค่ะเพราะว่าอาหารไทยเราทำค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาเก็บล้างเยอะมากถ้าใครจะมาเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ต้องการมาเที่ยว เชิญติดต่อมาทางนี้ได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งใหม่ๆที่มีประโยชน์
แล้วพบกับเมนูใหม่ๆต่อไปได้เลยค่ะ